Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสือเล่มหนึ่งที่อ่านจบมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะนะครับ แต่ยังไม่ได้มีโอกาสมารีวิวนะครับ มารีวิวให้ฟังก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Range Why Generalists Triumph in a Specialized World นะครับ ก็แปลตรงตัวนะ Range มันแปลว่าเหมือนกับช่วงหรือระยะห่างนะ แต่ว่าประเด็นของคำว่า range จะมาสะท้อนถึงความกว้างแล้วกันนะครับ คือในหนังสือเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของคนที่มีลักษณะ สอง แบบก็คือ generalist นะก็คือคนที่จะเรียกว่าเก่งรอบด้านแล้วกันนะครับ กับคนที่เป็น specialist นะครับ ก็คือเก่งเฉพาะด้านลึกๆลงไปนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดยเดวิดแอปสไตน์นะครับ ก็เป็นนักเขียนชื่อดังคนหนึ่งนะ เป็นนัก journalist ชื่อดังนะครับ ผมเริ่มต้นว่าสิ่งที่ผมได้เนี่ย สิบสี่ ข้อเลยนะ จดมาจากการอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อแรกเนี่ยคือหนังสือบอกว่าจริงๆเนี่ยเราต้องเลือกอะว่าคุณจะเอาแบบไหน คุณจะเอาแบบรอบด้านเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้เก่งทุกเรื่องเก่งลึกๆนะ แต่คุณเก่งหลายเรื่องเลยรอบด้านนะครับ เป็นพวก generalist กับคุณจะมุ่งเป้าไปเรื่องของเป็น specialist ก็คือเก่งเจาะด้านเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดนะครับ เราจะแบบจะเก่งทุกด้านเลย ลึกทุกด้านเลย เป็น specialist ร้อยด้านอย่างเงี้ย ผมว่าก็คงมีอ่ะต้องซูเปอร์อัจฉริยะจริงๆนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ก็ยากนะครับ เพราะนั้นข้อแรกก็เหมือนเหมือนต้อง trade off เหมือนแบบนั้น คราวนี้ข้อที่สองครับ คนส่วนใหญ่หรือคนจำนวนไม่น้อยก็แล้วกันนะครับ มักจะเชื่อในเรื่องของการแข่งเฉพาะด้านนะ ที่คำพังเพยหรือสุภาษิตไทยที่บอกว่ารู้อะไรให้กระจ่างแต่อย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลอะไรประมาณนี้นะ ท่านจะเคยได้ยินเนาะว่าเฮ้ยไม่ต้องไปเก่งทุกเรื่องนะ เก่งบางเรื่องเจาะลึกลงไปเลย น่าจะดีกว่า แล้วถ้าเกิดคุณจะเก่งแบบนั้นนะ คุณต้องเริ่มตั้งแต่เล็กๆ คุณอยากจะเป็นนักกีฬาที่เก่ง อย่างกีฬากอล์ฟเล่นตั้งแต่เล็กๆเลย เจาะลึกไปเลย แล้วคุณก็จะเป็นแบบ super specialist เลยนะหรือหรือ field อื่นๆก็ตามนะครับ นั่นเป็นความเชื่อนะ ไม่ได้บอกว่าคนเชื่อแบบนี้ผิดนะ มาถึงข้อที่สามเลย หนังสือเล่มนี้กลับพูดแบบนี้เขาบอกว่าใครที่คิดว่า specialist เป็นศัตรูของ generalist เนี่ยอาจจะไม่ใช่ ทั้งสองอันเนี่ยมันเป็นเพื่อนกันเออผมชอบคำนี้เป็นเพื่อนกัน มันแปลว่าบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเก่งข้างด้านเดียว แล้วการที่เราไม่เก่งด้านเดียวเนี่ยนะ มันจะทำให้เราเก่งมากๆในด้านเดียว งงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขยายความให้นะ คือประมาณว่าคนที่ลึกศึกษาอยู่เรื่องเดียวเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยจะจะสู้คนที่ศึกษารอบด้านแล้วลงลึกไปด้านเดียวไม่ได้อ่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเจาะลงไปในทีละข้อทีละข้อไปนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยในหนังสือเล่มนี้พูดแบบนี้นะครับ เก่งรอบด้านกับเก่งด้านเดียวเนี่ยจริงๆมันเป็นเพื่อนกัน มันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คราวนี้ถ้าจะต้องเลือก ก็บอกในโลกปัจจุบันเนี่ย ในภาพรวมนะคนเก่งรอบด้านจะจะจะดีกว่า หรือจะชนะคนเก่งเฉพาะด้าน ถามว่าทำไมคนเก่งรอบด้านจะดีกว่า เหตุผลอย่างหนึ่งนะซึ่งท่านจะเห็นภาพเลยนะ คือโลกมันปรับตัวเร็วไง คุณลองเก่งเฉพาะด้านแล้วคุณเก่งมากๆ แล้ววันหนึ่งคุณรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณเก่งเนี่ยมันใช้ไม่ได้ต่อไปแล้วนี่คุณเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะ แล้วกว่าคุณที่กว่าที่คุณจะเก่งเฉพาะด้านแบบนั้นอาจใช้เวลา ยี่สิบ ปีสมมติภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ย คุณเก่งภาษานี้มาก คือในโลกนี้ไม่มีใครคุณเก่งเท่าคุณเลยนะ คุณใช้เวลาศึกษาภาษานี้มา สิบ ปี ยี่สิบ ปี คุณแบบ super genius วันหนึ่งภาษานี้ล้าสมัย มันมีภาษาใหม่เข้ามานี่คือคุณเป็นศูนย์เลยนะ เขาบอกว่าคนเก่งรอบด้านเนี่ยจะปรับตัวได้เร็วกว่า แล้วจะสามารถหาทักษะที่เหมาะสมกับตัวเองทำให้เขาสำเร็จในเรื่องนั้นๆได้ ในหนังสือใช้คำว่า match quality คือเขาจะเขาจะสืบเสาะก่อนว่าอันนี้เขาทำได้ดีไหมนี้เขาทำได้ดีไหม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 จนกระทั่งเขาเจอ match quality ก็คือคุณภาพที่มันเหมาะสมอะเหมาะสมกับสิ่งที่ที่ที่เขาสนใจอะเขาก็ลุยด้านนั้นนะครับ คราวนี้พูดแบบนี้เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด ข้อที่ ห้า ผมก็สรุปออกมา ไม่ได้แปลว่า specialist เนี่ยสู้คนอื่นเขาไม่ได้เลยนะ ในข้อที่ ห้า เนี่ยเขาพูดถึง context หรือบริบท เขาบอกว่า specialist ที่ต้องเก่งตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็เติบโตแล้วประสบความสำเร็จมีนะครับ เช่นไทเกอร์วูดไทเกอร์วูดเนี่ยตอนเขาเล่นกอล์ฟเขาเล่นตั้งแต่ สอง ขวบ พ่อเขาจับตีไม้กอล์ฟฝึกซ้อมมาตลอด แล้วคุณก็เห็นว่าไทเกอร์วูดเนี่ยประสบความสำเร็จ เป็นนักกอล์ฟระดับโลก แต่เขาพูดแบบนี้ เก่งเฉพาะด้านฝึกฝนแบบนี้มันจะ work ในรูปแบบของทักษะที่มันเฉพาะเจาะจง มันแปลว่ากอล์ฟต้องตีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วคุณจะเก่งอย่างเงี้ย ฝึกตั้งแต่เด็กๆได้ เฉพาะเจาะจง ในทางกลับกันครับ เขามีเปลี่ยนการเปรียบเทียบตอนต้นหนังสือเขาเปรียบเทียบโรเจอร์เฟเดอเรอร์เฟเดอเรอร์เนี่ยไม่ได้ตีเทนนิสตั้งแต่เล็กๆนะเฟเดอเรอร์เล่นเละเทะไปหมดเลย เล่นบอลมั่งเล่นโอ้บาสเกตบอลเล่นอะไรไม่รู้เบสบอลเบสบอลอะไรเต็มไปหมดเลย เทนนิสก็เล่น แต่ไม่ได้แบบว่าพ่อจับเล่นเทนนิสตั้งแต่สองขวบอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่นะ แต่วันหนึ่งเนี่ยโรเจอร์เฟเดอเรอร์เจอ match quality ว่ากีฬาที่เขาเล่นได้ดีที่สุด เหมาะสมกับร่างกายหรือจิตใจหรือความชอบเขามากที่สุดเนี่ย คือกีฬาเทนนิส แล้วเขาก็ลุยเทนนิส เขาจะพบว่าไอ้ทักษะที่มันไม่ชัดเจนเทนนิสเนี่ยมันไม่ได้มีทักษะอะไรที่ชัดเจนนะ มันไม่เฉพาะเจาะจงอ่ะมันแล้วแต่ว่าจังหวะลูกแบบนี้ต้องตีโต้ไปแบบนั้นแบบนี้กอล์ฟมันมันตีคนเดียวไงมันทักษะมันชัดเจนหวดแบบนั้น แต่เทนนิสเนี่ยมันต้องใช้ไหวพริบตอบโต้ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาบอกทักษะที่มันไม่ชัดเจนแบบนี้เก่งรอบด้านจะดีกว่า คือโรเจอร์เฟเดอเรอร์เป็นคนที่เก่งรอบด้านมาก่อน จะดีกว่านะ อันที่หกครับ แต่โลกเราปัจจุบันเนี่ยทิศทางมันไปทางทักษะที่ไม่มีความชัดเจนเนี่ย อันนี้แหละครับที่ทำให้คนเก่งรอบด้าน จึงได้เปรียบคนเก่ง แบบลึกเฉพาะด้าน เพราะว่า โหจะพูดถึงอย่างที่ผมบอกนะทักษะอะไรครับ มีวันนี้พรุ่งนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว มันโลกมันเปลี่ยนไปเร็วแบบนั้นน่ะ นะ ข้อที่เจ็ดครับ คราวนี้แปลว่าไอ้คนเก่งรอบด้านมันเป็นเป็ดหรือเปล่า เป็ดแบบทำมันนั้นทีทำมันนี้ทีทำมันนู้นทีไม่ใช่ครับ จริงๆ อันนี้อันนี้เป็น point เลยนะ ถามว่าโรเจอร์เฟเดอเรอร์เนี่ยไม่ใช่คนเก่งเฉพาะด้านเทนนิสเหรอ ใช่ครับ ณ ปัจจุบัน ณ ปัจจุบันเขาไม่ได้เล่นกีฬาอื่นเลย เขาเล่นแต่เทนนิส แต่ก่อนนั้นน่ะเขาเป็น generalist ก่อน ประเด็นมันคืองี้เขาบอกคนประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะเริ่มต้นสำรวจก่อน เล่นบาสดีไหม เล่นแบดดีไหม เล่นเทนนิสดีไหมว่ายน้ำดีไหม เล่นบาส เล่นบอลดีไหมอะไรเงี้ย คือเขาสำรวจไปก่อนเลย แล้วเขาก็ก็บางอันเขาก็ทำได้ดี บางอันก็ทำไม่ดีไม่ดี อันอันไหนชอบอันไหนไม่ชอบ เขาค่อยๆเสาะหา เสาะหาจนกระทั่ง match quality คำนี้อีกแล้ว เจอทักษะที่มันมัน match กับสิ่งที่เขาชอบอะ หลังจากนั้นเขาจะกลายร่างจาก generalist เป็น specialist เพราะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะ generalist ตลอดชาตินะ ไม่ใช่นะ มัน generalist ในช่วงแรกอะ ผมผมฝากตรงนี้ไว้เลยนะ ผมว่าตรงนี้น่าน่าสนใจมาก โดยเฉพาะนักศึกษาที่จบใหม่ๆอะ คือถ้าเกิดเราเจอ match quality ตั้งแต่ตอนเราเรียน มหาวิทยาลัยโอ้นี่ perfect ครับ ลุยเลย ฉันชอบอยากเป็นนักการตลาดที่สุดยอดลุยเลยนะครับ match quality ถ้าเจอได้เร็วขนาดนั้นก็ดี แต่ส่วนส่วนตัวนะ ผมว่ายาก เรียนให้เยอะๆ เรียนให้กว้างๆ ลองทำอะไรหลากหลายบทบาท ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปกลัวครับโหเพื่อนเนี่ยไปแล้วเป็น manager แล้ว ผมยังทำนู่นทำนี่อยู่ดีแล้ว แต่ไปเจอจุดที่มันเป็นจุดที่เป็น match quality เรา โอ้โห งานนี้มันใช่เลยเว้ย เฮ้ย แล้วลุยเลย ลุยงานนั้นเลย ผมผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่อ่านหนังสืออันนี้มาตั้งแต่ตอนสมัยเรียนหนังสือนะ ไม่มีเลยครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้อ่านแต่ตำราเรียนนะ แต่ผมกลับมาสะท้อนคิดส่วนตัวของผมเอง ว่าเออ ที่ผมทำตอนนี้ได้เป็นอาจารย์ที่แบบว่ามีความสุข มีมีความสำเร็จระดับหนึ่งก็แล้วกันนะ ผมว่าผมเจอ match quality ผมโดยอันนี้อันนี้ฟลุก อันนี้ไม่ได้ดีไซน์ คือช่วงแรกๆเนี่ย ผมก็เป็นวิศวกร ผมก็เรียนจบวิศวกร แต่ผมไม่ได้ทุ่มไปสุดทางเลยว่า เออเอาวะจบวิศวกรแล้วฉันจะลุย ผมหาตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะ ซึ่งตอนนั้นก็คืออย่างที่บอกนะไม่ได้อ่านหนังสือแล้วทำตามหรอก แต่ว่ารู้สึกวิศวะก็ยังไม่ใช่ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรใช่ใช่ไหมก็ไปเรียน เอ็ม บี เอ ไปนู่นนี่นั่น เรียนปริญญาเอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พอถึงเวลากลับมาลองทำเป็นอาจารย์พิเศษ เฮ้ยชอบว่ะอ่ามีความสุขดีไหนลองทำซิ ตอนเอาตรงๆเข้ามาเป็นอาจารย์ก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะชอบไม่ชอบ ไม่ได้แบบว่าโอ้โหเกิดมาตั้งแต่สองขวบอยากเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยไม่มีครับไม่เคย แต่พอเราเราเราทำอะไรรอบๆ เรารู้ละว่าอันไหนมัน match กับไม่ match เพราะผมไม่เป็นอาจารย์สักพักผมรู้ละไอ้นี่แหละใช่ หลังจากนั้นจัดเต็มก็เป็น specialist ทำวิจัยเรื่องเรื่องหลากหลายเรื่องนะ ตอนแรกๆมันเป็นอาจารย์ก็ทำนู่นทำนี่ แต่พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องการวัดผลมันใช่ลุย หลังจากนั้นเจาะลึกเป็น specialist เนาะก็ลองดู เขาบอกงี้ด้วยฮะข้อข้อที่ แปด ครับ คนที่เขาได้รางวัล Nobel Prize เนี่ย ในสาขาวิทยาศาสตร์นะ ท่านคิดว่าเขาจะแบบว่าอยู่กับอะตอมโมเลกุลไฟฟ้า ฟิสิกส์อะไรแบบนี้ตลอดกาลป่ะเปล่านะ เขากลับเก่งเรื่องศิลปะ บางคนเก่งเรื่องดนตรี บางคนเก่งวาดรูป แล้วเขาบอกว่า คนเก่งแบบนั้นน่ะจะมีโอกาสได้ Nobel Prize มากกว่าไอ้คนที่เก่งด้านเดียว ฉันจะโนเบลอย่างเดียวอะไรเงี้ยไอ้เรื่องฟิสิกส์อย่างเดียวมากมายเลย อันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจเพราะว่ามันก็เป็นการพิสูจน์ว่าคือพวก Nobel Prize มันเฉพาะด้านอยู่แล้ว แต่ก่อนเฉพาะด้านเนี่ยเขามีความรอบด้านอยู่นะครับ หรือแม้กระทั่งคนประดิษฐ์นักประดิษฐ์ inventor เขาบอกว่าไม่ต้องเก่งลึกมากนะ ควรเก่งกว้างด้วย ท่านเคยได้ยินคำว่า T shape ไหมอันนี้แหละ T shape คืออะไร คือเขาจะเก่งเรื่องกว้างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ฉันจะศึกษาลึกๆอะ่ะ ตัว T อ่ะนึกออกไหมฮะ มันจะมีหัวของมันเป็นเป็นตัวตัวแนวนอนอ่ะตัวนั้นอ่ะคือการเก่งกว้าง แต่ไม่ได้กว้างสเปะสปะกว้างมั่วซั่วไม่ใช่นะ มันเก่งกว้างแล้วมันก็เอาความเก่งกว้างนั้นนะไปสร้าง creativity สร้างความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็พัฒนาเก่งลึกลงมา ปัญหาเนี่ยคือการเก่งเฉพาะด้านจริงๆ ไม่ได้เป็นปัญหานะ คือผมพูดอีกทีว่า specialist ไม่ได้ผิดอะไร นะครับ หนังสือบอกบอกแบบนี้ว่าเก่งเฉพาะด้านไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือเก่งเฉพาะด้านมากเกินไปจนไม่สนใจสิ่งรอบข้าง อันนี้ทำให้เกิดปัญหา คุณเจาะลึกไปเลย ผมก็เจาะลึกเรื่องวัดผลนะ เจาะลึกเรื่อง โอ เค อาร์ ผมก็เจาะลึกของผมไป แต่ผมต้องสนใจบริบทข้างๆด้วย ว่าเฮ้ยมันมีใครทำอะไรยังไง มันมีแนวคิด ผมพยายามจะโยงเข้ากับแนวคิดอื่นๆ เช่นเรื่อง เรื่อง โอ เค อาร์ มันอาจจะลิงก์กับเรื่องของ intrinsic motivation ได้ มันอาจจะลิงก์กับเรื่องของ Fearless Organization ได้อะไรแบบนี้แม้กระทั่งอ่านหนังสือบางทีหนังสือไม่ใช่ โอ เค อาร์ นะผมก็เออเรื่องนี้มันเอาไป apply ได้ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าเก่งลึกอย่างเดียวจะเป็นอะไร เขาบอกว่าคุณเสร็จแน่เสร็จอะไรรู้ป่ะ คุณจะเจอ เอ ไอ แย่งงานแน่เพราะ เอ ไอ เนี่ยถูก train มาให้เก่งลึก นั้น เอ ไอ เนี่ยมันจะเก่งลึกในข้อ สิบเอ็ด นะครับ เราเราสู้ไม่ได้หรอกถ้าเราจะเก่งกว่า เอ ไอ เราต้องเก่งกว้างเพราะว่า เอ ไอ มันไม่กว้าง มันเอามันเอาเรื่องของเอ่อการแข่งรถเอามาใช้กับสูตรฟิสิกส์ไม่ได้อารมณ์นึกนึกออกไหมคือมันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยอะแต่มนุษย์เนี่ยมีความสามารถในการเชื่อมโยงสิ่งนี้ ว่าเฮ้ยเห็นไอเดียจากการแข่งรถเอางี้ของจริงเลย ไอ้ drive thru ของ fast food เนี่ยมันเกิดขึ้นจาก stop pit ของการแข่ง Formula วัน คือรถมันเข้ามาจอดปุ๊บมันเปลี่ยนยางปุ๊บแล้วมันออกไปเลยคนก็เห็นว่าเอ้ยอย่างนี้มันน่าจะประมาณเหมือน drive thru เนอะเวลาเราไปแมคโดนัลล์จอดปุ๊บแล้วก็สั่ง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 แล้วก็เอาอาหารปุ๊บไม่ต้องลงจากรถไปเลย อย่างเงี้ย เอ ไอ นะปัจจุบันยังทำไม่ได้ เอ ไอ มันจะ รถ Formula วันก็ Formula วันครับจะทำยังไงให้เปลี่ยนยางได้เร็วอย่างนี้ เอ ไอ ทำได้ แมคโดนัลล์ก็แมคโดนัลล์ครับจะทำไงให้ผลิตแมคโดนัลล์ได้เร็วก็ทำได้แต่เอา Formula วันมา apply กับแมคโดนัลล์ยังทำไม่ได้ นี่คือความหมายของความเก่งเก่งกว้างคือเก่งกว้างเนี่ยมันเหมือนกับต่อจุดอ่ะ มันจะเอาจุดจากนู้นจุดนี้จากอันเงี้ยมามาต่อกัน เป็นความเชื่อมโยงเพราะนั้นเนี่ยข้อสิบสองเลยการเรียนรู้ที่สำคัญคือการเรียนรู้เรื่องต่างๆแล้วสามารถเชื่อมโยงเข้าหาด้วยกัน มันไม่ใช่รู้แค่จุดเดียวแล้วลึกลงไปเลยอย่างเดียวเราต้องหาจุดอื่นๆมาต่อด้วย สิบสามครับก็บอกว่าถ้าฉะนั้นถ้าเช่นนั้นเนี่ย ไอ้คำว่า never give up อ่ะ อย่าล้มเลิกอย่าล้มเลิกเนี่ยดูดีๆนะ เขาบอกว่า never give up เนี่ยจะเป็นอุปสรรคขวางทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ เพราะคุณจะเก่งลึกอย่างเดียวเลยคุณไม่สนใจเลยแล้วคุณทำไม่ได้คุณก็ เอาหัวชนกำแพงไปเรื่อยๆอย่าล้มเลิกเราต้องไม่ล้มเลิก grit เงี้ยที่หลายคนอ่านหนังสือบอก passion perseverance เราต้องไม่ล้มเลิกไม่ล้มเลิก คือจริงๆทำสิ่งนั้นจะสำเร็จได้เราต้องเจอก่อน แต่บางทีไม่ล้มเลิกเนี่ยเรายังไม่เจอแล้วเราก็ไม่ล้มเลิกมันก็ทำให้เราไม่เจอสิ่งที่ใช่เจอไม่เจอ match quality ของเรา แม้กระทั่งหนังสือเล่มนี้นะครับข้อสุดท้ายข้อสิบสี่ที่ผมเขียนสรุปไว้นะ เขาบอกการแก้ปัญหายากๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากคนไหนนะ การแก้ปัญหาเรื่อง programming ไม่ได้เกิดจากโปรแกรมเมอร์ได้อย่างเดียวนะบางทีมันเกิดจากคนนอก มันมีเคสของการแก้ปัญหาด้วยน้ำมันที่มันลอยอยู่บนทะเลอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นคนที่เชี่ยวชาญทางด้านโมเลกุลน้ำมัน วิศวะเคมีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ ก็เป็นคนนอกที่เห็นไอเดีย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนถามว่าทำไมต้องคนนอกเพราะคนคนนอกมันเชื่อมโยงเรื่องราวได้ดีกว่าคนไหนที่มันเฉพาะเจาะจงมากๆนะ ก็ผมอ่านแล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ Range Why Generalists Triumph in Specialized World นะครับ ผมสรุปให้ฟังเร็วๆนะ สิบสี่ ข้อนะ หนึ่ง คือบางทีเราอาจจะต้องเลือกว่าเราจะเป็น Generalist หรือ Specialist ในเวลาใดเวลาหนึ่ง เพราะว่าเรามีเวลาจำกัด แต่คนส่วนใหญ่เชื่อว่า เฉพาะเจาะจงจะดีกว่า เราต้องเริ่มต้นตั้งแต่เล็กๆ ข้อข้อสองนะ ข้อ สาม ในความเป็นจริงเนี่ย การเก่งมากๆ ไม่จำเป็นต้องเก่งด้านเดียวก็ได้นะ แล้วจริงๆมันไม่ได้เป็นศัตรูกัน การเก่งรอบด้านเนี่ยจะทำให้เราเก่งมากๆในเรื่องใดเรื่องหนึ่งด้วยด้วย ข้อที่สี่นะ ในโลกปัจจุบันเนี่ย คนเก่งรอบด้านเนี่ยจะเก่งกว่า หรือประสบความสำเร็จกว่า คนที่เก่งเฉพาะด้าน เพราะว่าเขาปรับตัวได้เร็วกว่า นะและหาต่อจุดได้นะครับ อันนี้ห้าครับบริบท ส่งผลนะ ถ้ารูปแบบมันชัดเจน การเก่งลึกไปตั้งแต่เด็กๆ อาจจะช่วยอย่างเช่นไทเกอร์วูดกับกีฬากอล์ฟ แต่ถ้ารูปแบบไม่ชัดเจน เก่งรอบด้านจะได้เปรียบอย่างเช่นโรเจอร์เฟเดอเรอร์ในกีฬาเทนนิส ก็บอกแบบนี้ด้วยนะแถมให้นิดนึงว่า แต่ถึงถึงกับกอล์ฟเนี่ยคนที่เก่งกอล์ฟหลายคนก็ไม่ได้ทำให้ไม่ต้องเรียนตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันนะครับคือโรเจอร์เฟเดอเรอร์เนี่ย exception นะไม่ใช่ rule นะครับมันเป็นข้อยกเว้นนะ ข้อที่หกนะครับโลกเนี่ยตอนนี้มันมีแต่ความไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยเก่งรอบด้านจะได้เปรียบกว่า ข้อที่เจ็ดนะครับ ถ้าจะสำเร็จนะให้เริ่มสำรวจตัวเอง เก่งรอบด้านก่อน แล้วค่อยเจอทักษะที่เรียกว่า match quality แล้วค่อยเก่งลึกลงไป ข้อที่ แปด เราพบว่า Nobel Prize ที่ที่ได้รางวัลกันคนได้รางวัลเนี่ยในสาขาวิทยาศาสตร์เนี่ยมีแนวโน้มที่เก่งเรื่องศิลปะมากกว่าคนอื่นๆด้วยนะครับ ข้อที่ เก้า นะอยากประสบความสำเร็จในฐานะนักประดิษฐ์นะให้มีความรู้แบบ T-shape ไม่ต้องเก่งลึกมาก แต่ว่าต้องเก่งกว้างในเรื่องที่เกี่ยวข้องด้วย ข้อที่ สิบ นะครับ การเก่งเฉพาะด้านไม่ใช่เป็นปัญหา แต่ปัญหาเกิดขึ้นคือเก่งเฉพาะด้านมากเกินไปจนไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลย ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ เอ ไอ จะเก่งลึก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเก่งลึกเราสู้สู้สู้ เอ ไอ ไม่ได้ เราต้องเก่งกว้างด้วยนะครับ ข้อ สิบสอง นะครับ การเรียนรู้ที่สำคัญคือการเรียนรู้เรื่องต่างๆ และสามารถเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน สิบสาม นะครับคำว่าอย่าล้มเลิกให้ระวังนะครับ เพราะบางทีทำให้ท่านหยุดที่จะสำรวจตัวเอง จะไม่เจอ match quality ของเรา และ สิบสี่ นะครับ หลายครั้งการแก้ปัญหายากๆ มักจะเกิดจากความคิดของคนนอกมากกว่าคนในนะครับ เพราะคนนอกมองเห็นภาพที่กว้างกว่า ก็จัดว่าเป็นหนังสือที่สุดยอดเล่มหนึ่งนะ ผมไม่แน่ใจมีแปลไทยหรือยังนะครับ แต่ว่าก็ขออนุญาตมารีวิวให้ฟังกันแล้วกัน โอเคนะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.